สวัสดีค่ะ เราอยู่ในช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้หลังบ้านทนายลุงพลก็จะมาพบปะพูดคุยกับ FC นะคะ จะมาเล่าเกี่ยวกับการทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ หลังจากที่ท่านกลับมาจาก จังหวัดหนองคายนะคะ ช่วงวันที่ 14-15 ท่านได้ลงพื้นที่ ร่วมกับครอบครัวเพื่อไทยนะคะ พบปะพี่น้อง อีสานนะคะ ในจังหวัดหนองคายนะคะ FC ก็ 14-15 ท่านอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ วันที่ 16 ท่านเดินทางกลับนะคะ เดินทางกลับมาลงเครื่องที่สนามบินดอนเมืองช่วง 10 โมงนะคะ แล้วท่านก็ไปต่อที่ อาคารรัฐสภานะคะ ก็ไปแถลงข่าวเปิดตัวครอบครัวเพื่อไทยนะคะ ช่วง 11 โมงครึ่ง ที่ห้องข่าวพรรคเพื่อไทยนะคะ FC แล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับการประชุม คณะกรรมการพิจารณาร่างพรบนะคะ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะคะ ครั้งที่ 2 ที่ห้องAC 604 ชั้น 6 นะคะ ในวันที่ 17 เวลา 9 โมงครึ่งนะคะ อาคารรัฐสภาก็ได้ปรึกษาหารือกันนะคะ กับผู้ใหญ่เนาะ นี่คือแผนงานนะคะ ที่ท่านได้ทำผ่านมาในวันที่ 16 นะคะ หลังบ้าน ก็เพิ่งได้มาพูดคุยกับ FC นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าหลังจากที่ท่านลงพื้นที่ในจังหวัดหนองคาย แล้วก็กลับมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ ท่านก็ยังไม่ได้พักนะคะ ก็คือจะทำงานต่อเลยนะคะ ก็คือ เวลา ทุกนาทีมีค่านะคะ FC ก็พอพูดคุยพบปะผู้ใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ก็ในวันเดียวกันก็จะมี ท่านอาจารย์แป๋วนะคะ จากมหาวิทยาลัย จากมหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ขออภัย นัดสัมภาษณ์นะคะ นัดพูดคุยกับท่านเกี่ยวกับ เรื่องปริญญาเอกของคุณสมชายนะคะ แสวงนอก ที่ห้องพักเพื่อไทยเหมือนกันนะคะ ชั้น 6 ของอาคารรัฐสภา ก็จะพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ อันนี้คือ หลังบ้านได้พูดคุยแล้วก็ สอบถามท่านทนายนะคะ ก็ พูดคุยกัน อยู่พักหนึ่งนะคะก็ แยกย้ายกันกลับบ้านพักผ่อนนะคะ FC ก็มาต่อด้วยของวันที่ 17 ช่วงเช้าของวันที่ 17 นะคะช่วง 9:30 นก็จะมีประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสครั้งที่ 2 นะคะที่ห้อง ประชุม AC 604 ชั้น 6 ของอาคารรัฐสภานะคะ ก็ ประชุมกันเสร็จก็จะ พูดคุยกันนะคะ ก็ ทำงานเป็นการทำงานนะคะของท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะ จะมีการประชุมความคืบหน้าเตรียมความพร้อมเรื่องป้ายต่างๆนะคะเรื่องนโยบายในการหาเสียงของผู้สมัคร สกนะคะช่วงบ่าย 2ที่ชั้น 10 พรรคเพื่อไทยนะคะ อันนี้ต่อเป็นงานต่อนะคะ แล้วก็ สายๆถึงช่วงน่าจะช่วงบ่ายนะคะอันนี้ช่วงบ่าย ของวันที่ 17 นะคะก็จะมีคุณแจนนัดทานข้าวกับแกนนำชุมชนนะคะ เขต ป้อมปราบจำนวน 30 ท่านนะคะ ของน้องเมธาขำโสภานะคะผู้สมัครสกเขตป้อมปราบนะคะ ที่ร้านอาหารบูนซีฟู้ดเนาะถนนบรรทัดทองนะคะช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะคะของวันที่ 17 ก็คือ นัดทานข้าว ก็จะมีการพูดคุยเรื่องงานไปด้วยนะคะ นี่คือการทำงานของท่านทนายแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ไปด้วยกันนะคะ ก็คือ วันหนึ่งท่านไม่ได้ทำงานแค่แบบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะ ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเหมือนกันนะคะก็จะมีการพูดคุยกัน ก็ท่านก็จะ พอมาวันที่ 18 นะคะท่านทนายสุรชัยชินชัยก็จะว่าง 1 วันนะคะ ว่าง 1 วันว่างในที่นี้หมายความว่า ว่างจากการประชุมจากการพบปะพูดคุยกับผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าวันที่ 18 ท่านก็มีงานที่สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะคะโดยการนัดพูดคุยกับลูกความนะคะมีลูกความมาขอคำปรึกษานะคะมาพูดคุยงานกันเนาะ ก็ท่านก็จะทำงานอย่างนี้แหละค่ะวันวันหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้หลังบ้านเอา ชีวิตการทำงานของท่านนะคะ มาเล่าให้ FC ได้ฟังกันเนาะพอ พอมาวันเสาร์ ก็คือเมื่อวานนะคะ ช่วงเช้าก็จะออกไปทำงานข้างนอก แล้วก็ช่วง 4 โมงเย็นนะคะ ก็จะมีการประชุม ของอีสานพิวัฒน์สมาคมนะคะ ซึ่งท่านทนายสุรชัยชินชัยก็เป็นนายกนะคะ นายกอีสานพิวัฒน์สมาคมนะคะ ตามที่หลังบ้านได้ลงคลิปก่อน ของเมื่อวานให้ FC ได้ดูกันนะคะ ก็ ช่วงเช้านะคะ เช้า ของ วันที่ 20 ก็คือวันอาทิตย์วันนี้นะคะ เมื่อตี 5ท่านก็ได้เดินทางไปที่สนามบินนะคะ เพื่อที่จะ ไป ทางภาคใต้นะคะ ไปหาดใหญ่ไป3จังหวัดชายแดนนะคะ คือเดินทางจากสนามบิน ดอนเมืองนะคะ ไปลงที่หาดใหญ่เพื่อจะไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แจกสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมนะคะ ก็ เดินทางออกจากบ้านตี 5เมื่อคืนนะคะ ไปถึงเครื่องออก6โมงนะคะ ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ก็ไปถึงที่สนามบิน ดอนเมืองก็ไปลงเครื่องที่หาดใหญ่เนาะก็ไปแจก ข้าวของเครื่องใช้ให้กับผู้ประสบภัยนะคะ เสร็จแล้วในวันนี้ช่วง 4 โมงเย็นนะคะ ท่านก็จะได้เดินทางกลับ จากนราธิวาสนะคะ มาที่ สุวรรณภูมินะคะ กรุงเทพมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ วันที่ 20คือวันนี้นะคะ ท่านก็จะอยู่ที่ หาดใหญ่นะคะ แล้วก็ คือเดินทางไปกับครอบครัวเพื่อไทยนะคะ พอ เสร็จจากหาดใหญ่ท่านก็จะเดินทางไปต่อที่จังหวัดอุดรนะคะ ในวันนี้ ก็วันนี้กลับจากหาดใหญ่ท่านก็จะบินไปที่จังหวัดอุดรเลยนะคะ แล้วก็เดินทางกลับนะคะ จากจังหวัดอุดรมาลงที่ดอนเมืองนะคะ ขึ้นเครื่องก็จะช่วงประมาณ5โมงนะคะ ที่มาลงที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ท่านมีงานต่อนะคะ ท่านมีงานต่อในวันพรุ่งนี้นะคะโดยจะเข้า พบนะคะ ท่านเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์นะคะและคณะเข้าพบที่พรรคเพื่อไทยนะคะในวันที่ 21 เนาะ ถ้าหลังบ้านพูดผิดหรือ อะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะคะบางทีแบบว่าข้อมูลเยอะนะคะอันนี้เรา ข้อมูลเยอะเราจำไม่หมดนะคะบางทีแบบงานท่านเยอะหลายอย่างเราจำไม่หมดจริงๆนะคะก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะคะบางทีแบบพูดผิดพูดถูกเนาะ ก็ วันที่ 21 ท่านจะ เอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เข้าพบท่านและ คณะนะคะเข้าพบกัน พบปะกันที่พรรคเพื่อไทยนะคะในวันที่ 21 คือวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็พอมาวันที่ 22 มีนาคมนะคะ 2565 นะคะก็จะมีการแถลงข่าวเปิดตัวผู้สมัครสภากรุงเทพนะคะก็คือสก.เนาะ ทั้ง 50 เขตในช่วง เวลาประมาณ 10 โมงนะคะที่พรรคเพื่อไทย และก็จะมีการประชุมหัวหน้าพรรค ร่วมฝ่ายค้านนะคะผ่านระบบซูมนะคะทุกวันนี้ มีโควิดนะคะก็จะไม่ได้ไปประชุมร่วมกันพบปะเจอหน้ากันนะคะก็จะประชุมออนไลน์กันนะคะด้วยระบบซูมนะคะก็จะเป็นการพูดคุยในระบบอิเล็กทรอนิกส์กันเนาะไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะคะ FC ทุกวันนี้เราไม่ได้ไปพบปะพูดคุยกันแล้วนะคะโรค โควิดนะคะ ก็ด้วยเหตุที่โควิดทำให้เราไม่ได้พบปะกันเนาะก็จะ ประชุมผ่านซูมนะคะก็พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ หลังจากวันที่ 22 เปิดตัวนะคะแถลงข่าวผู้สมัครสส ผู้สมัครสกนะคะ ของกรุงเทพเสร็จแล้วก็จะมีการประชุม นะคะของหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะ ก็วันที่ 23 อันนี้คือหลังบ้านจะเอามาพูดคุย ให้ FC ได้ รู้นะคะว่าท่าน ทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะคะในแต่ละวัน ก็วันที่ 23 นะคะก็จะประชุมคณะกรรมาธิการนะคะพิจารณาร่างพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะคะ ที่ห้อง 604 ชั้น 6 เวลา 9:30 น.ของอาคารรัฐสภาเหมือนเดิมนะคะก็เหมือน เอาเรื่องที่พูดคุยกันในวันก่อนมาสรุปมาหาข้อมูลกันนะคะ อันนี้ ก็ประชุมกรรมาธิการบริหาร นะคะ เวลาบ่าย 2 โมงที่พรรคเพื่อไทยอีกนะคะ ก็อันนี้ก็สำหรับท่านนะคะที่สะดวกเนาะก็ทุกวันนี้ ที่ประชุมซูมประชุมอะไรพวกนี้ก็สำหรับ ท่านที่อยู่ทางไกลไม่ต้องเดินทางมานะคะ ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วันที่ 24 นะคะ ก็จะมีการประชุมกรรมาธิการนะคะ พิจารณาร่างพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญเหมือนเดิมนะคะ ช่วงเวลา 9 โมงครึ่ง ชั้น 6 อาคารรัฐสภานะคะ ห้อง CA 604 นะคะ FC แล้วก็วันที่ 25 มีนาคมนะคะ 2565 นะคะ ท่านก็จะ เดินทางไปที่จัง